ฟังแล้วใจฟู ตบสาวออร์แลนโดพูดถึงพรพรรณหลังโดนปั้นจนคว้า MVP ฟังแล้วใจฟู ลินซี่แวนเดอร์ไวดะตัวตบสาวสหรัฐอเมริกาออร์แลนโดพูดถึงพรพรรณหลังโดนปั้นจนคว้า MVP วันที่ สิบเอ็ด มีนาคม หกสิบแปด การแข่งขันในศึก ยู เอส เอ Pro Volleyball Federation เกมที่ออร์แลนโดวาคิรีสออร์แลนโดวันคิรี เอาชนะโคลัมบัสฟิวรี สามถึงหนึ่ง เซต ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้าถึงสิบแปด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด เดินหน้าคว้าชัยชนะเป็นนัดที่ เก้า ติดต่อกันหลังจบเกมลินซี่แวนเดอร์ไวดะตัวตบสาวสหรัฐอเมริการองท็อปสกอร์และ MVP ของเกมนี้พูดถึงชมพู่พรพรรณเกิดปราดที่ฟังแล้วชัดเจนว่าชื่นชมเซตเตอร์วอลเลย์บอลหญิงไทยสุดๆ โดยกล่าวว่าฉันรักการได้เล่นกับทีมนี้มันเป็นอะไรที่รู้สึกเป็นธรรมชาติมากฉันไม่ได้รู้สึกอึดอัดเลยสักนิดฉันรักการตบจากเซตของชมพู่มันเหมือนความฝันที่ได้ตีจากลูกของเธอและฉันมีความสุขมากที่ได้รับโอกาสลงเล่นเป็นตัวจริงสำหรับออร์แลนโดวานคิรีปัจจุบันนำเป็นอันดับหนึ่งของตารางมี สามสิบสี่ คะแนนจากการชนะ สิบเอ็ด แพ้ สี่ นัดนำห่างอันดับสองโอมาฮอซูเปอร์โนวาสี่คะแนนแต่แข่งมากกว่าหนึ่งนัดโปรแกรมต่อไปออร์แลนโดวานคิรีมีคิวลงสนามพบซานดิเอโกโมโจในวันพฤหัสบดีที่ สิบสี่ มีนาคมเวลา สิบเก้า นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย